สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็ยังเป็นคลิป อของบ้านใหญ่ทองอยู่นะครับ อี พี สี่ นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาติดตั้งคิ้วขอบกระจกนะครับ เพื่อปิดบังรอยกาวซิลิโคนที่ผมได้ทำการซีลไว้เมื่อตอนที่ผมติดตั้งกระจกบานฟิกตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเป็นคราบนะครับไม่สวยงามนะครับ ผมก็จะนำ คิ้วตัวนี้นะครับเป็น คิ้วลายไม้นะครับเป็นคิ้ว พี วี ซี นะครับเข้ามาติดตั้ง ระหว่างกระจกกับวงกบนะครับเข้ามุมแบบนี้นะครับ เพื่อปิดบังตัวกาวซิลิโคนที่ผมได้ยิงไว้นะครับแล้วก็เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ผมก็จะติดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ตัวคิ้วเนี่ยผมซื้อมาในราคาแปดสิบกว่าบาทนะครับ คิ้วเนี่ยยาวสามเมตร ก็ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสี่ท่อนนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็วัดระยะนะครับความสูงความกว้างนะครับของกระจกแล้วก็นำระยะที่ได้นะครับมาตัดคิ้วนะครับ โดยการตัดคิ้วเนี่ยผมก็จะตัดตรงปลายของคิ้วนะครับเป็นมุมสี่สิบห้านะครับเข้าหากันนะครับ การรอยต่อของแต่ละคิ้วเนี่ยด้านแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยก็จะต่อกันในแนวเข้ามุมสี่สิบห้านะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ในการตัดนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆพี่ๆสามารถใช้หินเจียตัดได้นะครับใส่ใบตัดบางก็ได้ครับตัดแต่ว่าผมไม่ไม่ได้เอามาด้วยนะครับก็เลยใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดก็ตัดง่ายครับ เป็นคิ้ว พี วี ซี ที่เป็น ไส้ข้างในเนี่ยเป็นไส้ตันนะครับไม่ได้ไส้กวงนะครับตัดมาก็ยังเป็นคิ้วตันเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ผมก็ตัดทั้งหัวท้ายนะครับเมื่อตัดเสร็จนะครับผมก็จะนำคิ้วมาลองทาบดูก่อนนะครับว่า ได้ระยะไหมนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะติดตั้งนะครับการติดตั้งของผมก็จะใช้กาวตะปูนะครับในการติดตั้งนะครับโดยการที่ผม จะยิงกาวตะปูเนี้ยเป็นจุดๆๆๆๆนะครับ ไม่เยอะมากยิงให้ชิดมุมในคิ้วหน่อยนะครับ ยิงเป็นจุดๆยิง ยิงแค่ฝั่งเดียวนะครับฝั่ง ยิงที่คิ้วเนี่ยแค่ฝั่งเดียวฝั่งที่ติดกับวงกบนะครับอย่าไปอย่าไปยิงติดกับกระจกนะครับเพราะว่าถ้ายิงติดกับกระจกเนี่ยมองมาอีกด้านนึงก็จะเห็นรอยกาวนะครับ ก็จะดูไม่ค่อยสวยนะครับ เมื่อยิงเสร็จก็ กดตัวคิ้วเนี่ยเข้ากับวงกบเลยนะครับ กดให้แนบนะครับเข้ากับวงกบแล้วก็กระจกนะครับ ให้แนบสนิทนะครับตัวกาวตะปูที่ผมใช้มันจะมีความเหนียวหนืดอยู่นะครับ กดปั๊บแล้วแน่นเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็เอาผ้าเอาเช็ดชู่นะครับมาเช็ดกาวที่ปิ้นออกนะครับ ถ้าปิ้นถ้ากาวตะปูเนี่ยมันปิ้นออกมาก็ให้รีบเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยทันทีเลยนะครับถ้าเกิดมันปล่อยไว้ให้มันแห้งแข็งเนี่ยจะ ทำความสะอาดออกยากนะครับ ลักษณะการติดตั้งนะครับอันนี้ก็ติดได้หนึ่งข้างนะครับ ผมจะทำการติดสองข้างซ้ายขวาก่อนนะครับ เมื่อติดสองข้างซ้ายขวาเสร็จเนี่ยผมก็จะ นำตลับเมตรเนี่ยมาวัดด้านบนกับด้านล่างอีกทีนึงนะครับว่าความกว้างเท่าไหร่ แล้วถึงจะไปตัดมานะครับการตัดก็ตัดมุม สี่สิบห้า เข้าหากันทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันทั้งหมดเลยไม่ว่าตัวสั้นหรือตัวยาวนะครับ แต่การตัดเข้ามุมอ่ะ ผมก็ จริง มันก็มี นอกจากตัด สี่สิบห้า แบบนี้แล้วนะครับนอกจากวัดขีดดินสอให้เป็นเส้นสิบห้า สี่สิบห้า อย่างนี้แล้วเนี่ยตอนเราตัดเนี่ยเราต้องเอียงเอียงใบตัดเลื่อยหรือว่าเอียงใบหินเจียเนี่ยออกนะครับออกเพื่อให้เห็นเนื้อนะครับเวลาชนกันเนี่ย เนื้อมันจะเต็มด้านล่างเนี่ยด้านล่างของคิ้วเนี่ยเนื้อมันจะชนกันแล้วมันจะเต็มพอดีนะครับจะสวยงามกว่านะครับ ผมก็จะทำการติดไปทั้งสามบานเลยนะครับที่ผมทำไว้ ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับก็ติดซ้ายขวาแล้วก็วัดบนล่างแล้วก็ตัด สี่สิบห้า สองฝั่ง นะครับแล้วก็เอานำมาติดด้วยกาวตะปูเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็อันนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับทำง่ายๆติดง่ายๆครับแต่ตอนตัดเนี่ยต้อง ต้องตัดดีๆนะครับตอนเข้ามุม นี้ผมก็ต้องขออภัยเลยครับตอนตัดเข้ามุมเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายตอนตัดเข้ามุมมานะครับ ก็ทำให้ครบสามบานครับ ตัดติดแนวตั้งแล้วก็มาตัด แล้วก็ติดนะครับ ให้ครบทั้งสามบานครับ ตัวผนังนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำการสกิมนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสก็รอดูถัดไปนะครับผนังเนี้ย ผมก็จะทำการ skim coat นะครับผิวแล้วก็ทำเป็นลายหินอ่อนนะครับตอนแรกอะยังไม่ทราบว่าจะทำเป็นลายอะไรดีตอนนี้ก็ไปดูมาว่าเออ มันมีเทคนิคในการทำ ผนังลายหินอ่อนอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอามาทำดูนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จะได้คิ้ววงคิ้วขอบกระจกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สีก็ใกล้เคียงกับสีวงกบนะครับ ติดแนบสนิทดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้พวกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการ ดี ไอ วาย ทำต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ